เม่นแคระเนี่ยอึกับฉี่ของน้องเหม็นหรือเปล่า ถ้าเราเลี้ยงเม่นแคระไว้ในบ้านไว้ในห้องนะฮะจะมีกลิ่นเหม็นมากไหมนะครับ สวัสดีครับ และนี่คือรายการเม่นแล่วห้านาที อี พี ที่ห้า วันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามสำหรับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเม่นแคระเนี่ยอึกับฉี่ของน้องเหม็นหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเราเลี้ยงเม่นแคระไว้ในบ้านไว้ในห้องนะฮะจะมีกลิ่นเหม็นมากไหมนะครับอ่ะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนี้กันเลยนะซึ่งผมขอแบ่งนะครับเป็นสี่หัวข้อละกันนะครับในการพูดถึงเรื่องกลิ่นของน้องเม่นแคระเวลาเราเลี้ยงเนี่ยนะครับมันจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณสี่อัน อันแรกนะครับก็คือปริมาณน้องเม่นแคระนะครับหรือว่าเราเลี้ยงน้องเม่นแคระไว้ในบ้านไว้ในห้องกี่ตัวนะเออยิ่งถ้าเราเลี้ยงเยอะนะครับก็อาจจะยิ่งมีกลิ่นเยอะนั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่เลี้ยงเม่นแคระประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ส่งกลิ่นแรงขนาดนั้นนะครับปัจจัยที่สองนะครับเรื่องของช่วงเวลาในการทำความสะอาดบ้านน้องเม่นแคระนะเออถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยทำความสะอาดบ้านน้องเม่นแคระอยู่แล้วทุกวันหรือว่าแบบสองวันครั้งสามวันครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้น้องเม่นแคระเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นแรงขนาดนั้นนะครับเวลาเราเลี้ยงนั่นเองเนาะแต่อย่าปล่อยให้แบบว่าโอ้โหสองอาทิตย์สามอาทิตย์ทำครั้งเนี่ยอันเนี้ยยังไงก็มีกลิ่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงอะไรนั่นเองนะครับปัจจัยที่สามนะครับนั่นก็คือวัสดุหรือว่าของที่เราใช้เพื่อรองบ้านน้องเม่นแคระนั่นเองนะครับบางคนนะครับอาจจะเลือกใช้ขี้เลื่อยนะครับบางคนอาจจะเลือกใช้ซางข้าวโพดรวมไปถึงก้านปออะไรพวกนี้นะครับพวกนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เลื่อยเองนะครับถ้าราคาถูกเนี่ยก็อาจจะทำให้กลิ่นเนี่ยแรงกว่าขี้เลื่อยที่มีราคาแพงหรือมีความละเอียดนะครับรวมไปถึงสิ่งอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นก้านปอหรือว่าซางข้าวโพดเนี่ยยิ่งคุณภาพดีเขาก็ยิ่งเก็บกลิ่นได้ดีนะครับแต่พอมาถึงยุคนี้ครับยุค สองพันยี่สิบสาม ยุคใหม่ๆแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงน้องเม่นแคระเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเราควรใช้เป็นแผ่นซับฉี่หรือไม่ก็เป็นผ้ารองบ้านน้องไปเลยนะครับที่สามารถเอาไปซักได้นะครับแล้วเอาวนกลับมาใช้ได้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของผมเองนะครับที่เลี้ยงน้องเม่นแคระเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแผ่นซับฉี่ไปเลยนะครับที่เลือกใช้เป็นแผ่นซับฉี่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันสะอาดครับไม่มีฝุ่นนะครับแล้วก็ไม่มีพวกแบบสิ่งสกปรกที่จะไปติดบนตัวน้องหรือเข้าไปในตัวน้องนั่นเองนะครับแล้วก็แผ่นซับฉี่เนี่ยก็มีคุณสมบัติในการซึมซับพวกฉี่นะครับรวมไปถึงอึของน้องเนี่ยได้ดีด้วยนะครับและอีกอย่างนึงที่ผมเลือกใช้แผ่นซับฉี่เนี่ยเพราะว่า มันสามารถทิ้งได้เลยครับพอเราใช้เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปซักไม่ต้องอะไรทิ้งได้เลยแล้วเปลี่ยนแผ่นใหม่เนี่ยเออมันจะเหมือนไม่ได้มีการสะสมของสิ่งสกปรกนั่นเองซึ่งแผ่นซับฉี่นะเพื่อนๆหาซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นซับฉี่หมาแมวหรือใน Shopee ของพวกเรานะเป็นแผ่นซับฉี่ที่เอาไว้ใช้สำหรับน้องเม่นแคระเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ก็มีขายนะครับเพื่อนๆเอออันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะปัจจัยที่สี่นะครับก็คืออุปกรณ์ในการที่จะช่วยดับกลิ่นน้องเม่นแคระนะครับอ่าบางบ้านอาจจะใช้เป็นถ่านเป็นนู่นเป็นนี่เพื่อช่วยลดกลิ่นของน้องนะครับแต่สำหรับของเราเนี่ยเราใช้ตัวนี้เลยครับนี่เลยครับเป็น EXO Spray ของทางเลียหนามเองนะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่พวกเราใช้กันอยู่จริงนะครับแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับสำหรับตัว EXO Spray นะครับเพราะว่าคุณสมบัติเขาเนี่ยมีถึงสามอันอันแรกเลยเนี่ยคือการดับกลิ่นอ่าตามที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยทำยังไงนะครับเรามีตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยนั่นเองนะครับเออแล้วนอกจากดับกลิ่นนะอย่างที่ผมบอกไปคุณสมบัติเขาเนี่ยยังสามารถป้องกันแมลงรวมไปถึงทำความสะอาดบ้านนะครับใช้ควบคู่กับการใช้ผ้าและน้ำเช็ดบ้านเนี่ยก็ทำความสะอาดบ้านได้เช่นกันแต่ว่าดับกลิ่นเนี่ยก็คือหนึ่งในคุณสมบัติที่เราใช้งานจริงครับฉีดบริเวณบ้านสักแบบฟึดสองฟึดเนี่ยก็จะช่วยดับกลิ่นแล้วก็จะทำให้บ้านน้องเนี่ยหอมได้เลยนะครับก็นี่นะครับเป็นปัจจัยทั้งหมดนะครับในเรื่องของกลิ่นน้องเม่นแคระเวลาเราเลี้ยงเขานั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลยผมสรุปให้ฟังง่ายๆอีกหนึ่งครั้งละกันนะครับว่าอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงเยอะไหมทำความสะอาดบ้านให้น้องบ่อยหรือเปล่าใช้อะไรรองบ้านน้องรวมไปถึงเรามีอุปกรณ์ที่จะช่วยดับกลิ่นหรือยังนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าใจในเรื่องตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเลี้ยงเม่นแคระตั้งแต่หนึ่งตัวยันเกือบเกือบสิบตัวเนี่ยนะครับเอาอยู่แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปเม่นแคระเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับหรือว่าเป็นห้องนะเพราะว่าน้องเขาใช้พื้นที่ในการเลี้ยงดูไม่ได้เยอะมากนะครับก็เหมาะสมกับทุกสถานที่นั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นเราจัดการได้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้จากคลิปนี้เอาไปประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงน้องเม่นแคระที่บ้านนะเออเพื่อช่วยลดกลิ่นอะไรก็ว่ากันไปละกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่หมีถวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ช่วยเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วจะมาทำคลิปตอบคำถามให้เป็นประจำเลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เลียน้ำ มีทั้งอาหารเม่นแคระพรีเมียมรุ่นใหม่ ขนาดเม็ดเล็กเหมาะกับน้องเม่นแคระ มีหนอนอบแห้งผสมอยู่ในกระปุกเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และในรุ่นใหม่นี้เพิ่มเติมคือมีผงแมลงด้วยนะ เพิ่มความอร่อยและน่ากินให้น้องเม่นเข้าไปอีก นอกจากนี้ยังมีระบบสุญญากาศเพื่อรักษาคุณภาพของอาหารจากโรงงานถึงมือน้องเม่นทุกบ้านเลย และที่สำคัญอาหารเม่นแคระเลียหนามตัวนี้เหมาะสำหรับน้องเม่นทุกสายพันธุ์อีกด้วย และผลิตภัณฑ์เลียหนามอีกหนึ่งตัวก็คือ EXO Spray นั่นเอง เป็นสเปรย์ ที เอ็น วัน สามารถทำความสะอาด ดับกลิ่น และป้องกันแมลงได้ในขวดเดียว ที่สำคัญส่วนผสมในขวดนี้เป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน สามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยนะ ใครสนใจไปหาซื้อกันได้เลยที่ Shopee Lazada และร้านขายอาหารสัตว์เล็กทั่วประเทศเลย